รายงานผลการดำเนินงาน โครงการภายใต้ผลผลิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ 2568 โครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก โดยกองพัฒนานักศึกษา สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี หลักการและเหตุผล ภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น กำหนดในยุทธศาสตร์ที่ 2 การผลิตและพัฒนาครู ซึ่งประกอบด้วยการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ของนักเรียน ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการแก้ไขปัญหาการจัดการศึกษา และคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก ในสังกัดสพฐ.และเพื่อให้การยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล และเป็นไปตามความต้องการของโรงเรียนอย่างแท้จริง มหาวิทยาลัยราชภัฏซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น และมีพื้นที่ในการให้บริการอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว จึงได้จัดโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก เพื่อสนองพระบรมราโชบาย และนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท แผนปฏิรูปการศึกษาของประเทศ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 และยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณของสำนักงบประมาณ วัตถุประสงค์ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาทุกด้านให้กับโรงเรียนสังกัดสพท.โรงเรียนตชด.และโรงเรียนกองทุนการศึกษาที่เข้าร่วมโครงการตามความต้องการของโรงเรียน เพื่อพัฒนาและส่งเสริมองค์ความรู้ ความเข้าใจ ทักษะในศาสตร์วิชาการทางการศึกษา และศาสตร์การสอนให้กับครูประจำการทั่วไปและศิษย์เก่า เพื่อพัฒนาความรู้ ความเข้าใจให้แก่นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป รายงานผลการดำเนินงาน โครงการที่ 1 การประชุมเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมร่มยูงทอง ชั้น 10 อาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โครงการที่ 2 โครงการอบรมพัฒนาเทคนิคสำหรับครู เพื่อพิชิตผลสัมฤทธิ์ทางการสอบโอเน็ตระดับประถมศึกษา ในวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ ชั้น 2 อาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โครงการที่ 3 โครงการอบรมพัฒนาเทคนิคสำหรับครูและนักเรียน เพื่อพิชิตผลสัมฤทธิ์ทางการสอบโอเน็ตระดับประถมศึกษา ในวันที่ 23-24 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมพระเพทราชา ชั้น 3 อาคารรัตนเทพสตรี โครงการที่ 4 โครงการจัดทำสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา และอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาทักษะการใช้สื่ออย่างมีประสิทธิภาพ ในวันที่ 8 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมพระเพทราชา ชั้น 3 อาคารรัตนเทพสตรี โครงการที่ 5 โครงการจัดอบรมออกแบบสื่อด้วย AI สำหรับครู ระดับประถมศึกษาและประถมวัย รุ่นที่ 1 ในระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมพระเพทราชา ชั้น 3 อาคารรัตนเทพสตรี โครงการที่ 6 โครงการอบรมการออกแบบสื่อด้วย AI สำหรับครูผู้สอนนักเรียนระดับประถมศึกษาและปฐมวัยรุ่นที่ 2 ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมพระเพทราชา ชั้น 3 อาคารรัตนเทพสตรี โครงการที่ 7 โครงการอบรมพัฒนาทักษะการใช้สื่ออย่างมีประสิทธิภาพ และพิธีมอบสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา วันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมพระเพทราชา ชั้น 3 อาคารรัตนเทพสตรี โครงการที่ 8 โครงการจัดอบรมพัฒนาทักษะการออกแบบและจัดทำสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา สำหรับครูคณิตศาสตร์ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดสระแก้ว ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดสระแก้ว โครงการที่ 9 โครงการค่ายกิจกรรม Play and Learn เพลินเพลินกับ TRU ให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา ในวันที่ 26 ถึง 27 และ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 โดยแบ่งออกเป็น 3 วัน วันที่ 26 พฤษภาคม 2568 ณ โรงเรียนวัดสัทธาภิรมย์จังหวัดสิงห์บุรี วันที่ 27 พฤษภาคม 2568 ณ โรงเรียนประชาสงเคราะห์รังสรรค์ จังหวัดสระบุรี วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี จังหวัดลพบุรี โครงการที่ 10 โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ กระบวนการทักษะในศตวรรษที่ 21 ครูสังคม หัวใจนักพัฒนา ในระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ณ โรงเรียนวัดปอพระอินทร์ จังหวัดสระบุรี โครงการที่ 11 โครงการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเพื่อเป็นโรงเรียนต้นแบบ ค่าย Math and English Camp ในวันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ โรงเรียนบ้านทุ่งกลับ อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี โครงการที่ 12 โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพครูในการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อยกระดับการวิจัย การจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาผลงานทางวิชาการ ในวันที่ 19-20 และวันที่ 26-27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ โรงเรียนวัดเขาหนีบ จังหวัดลพบุรี โครงการที่ 13 โครงการพัฒนาส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เพื่อเป็นโรงเรียนต้นแบบ อบรมทักษะอาชีพตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ณ โรงเรียนบ้านทุ่งกลับ อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี โครงการที่ 14 โครงการค่ายกิจกรรมวิชาการเติมเต็มความรู้ มุ่งสู่การพัฒนาทักษะของผู้เรียน ในระหว่างวันที่ 2-3 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ โรงเรียนสมอคอนวิทยาคาร อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี โครงการที่ 15 โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ออกแบบสื่อด้วย AI สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในวันที่ 19 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ โรงเรียนประชาสงเคราะห์รังสรรค์ จังหวัดสระบุรี โครงการที่ 16 โครงการตรวจเยี่ยมและนิเทศติดตามการใช้สื่อนวัตกรรมทางการศึกษา โรงเรียนขนาดเล็ก ระหว่างวันที่ 8 กรกฎาคม ถึงวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ โรงเรียนขนาดเล็ก จำนวน 30 โรงเรียน โครงการที่ 17 โครงการอบรมพัฒนาทักษะการจัดกิจกรรม และจัดทำสื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ในระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคาร 90 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โครงการที่ 18 โครงการการมอบสื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ มุมแหล่งเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ให้แก่โรงเรียนขนาดเล็กที่เข้าร่วมโครงการในวันที่ 24 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคาร 90 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การดำเนินงานในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 งานมหกรรม 105 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สร้างพลังท้องถิ่น สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ในส่วนของโครงการยกระดับคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก จัดขึ้นในวันที่ 16 กันยายน 2568 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยมีรายละเอียดกิจกรรมย่อยดังนี้ การเสวนาเรื่อง มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กับการยกระดับคุณภาพด้านการศึกษาในท้องถิ่น การประกวดแข่งขันทักษะทางวิชาการสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาและประถมวัย ได้แก่ 1. การแข่งขันจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 10 โดยกองพัฒนานักศึกษา 2. การแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ โดยสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ 3. การแข่งขันเล่าตำนาน นิทานใกล้โรงเรียนฉัน โดยสาขาวิชาภาษาไทย 4. การแข่งขันบอร์ดเกมคณิตศาสตร์ โดยสาขาวิชาคณิตศาสตร์ 5. การแข่งขันบอร์ดเกมประวัติศาสตร์ ยืนงงในดงหลักฐาน โดยสาขาวิชาสังคมศึกษา 6. การแข่งขันตอบคำถามวิชาการ ระดับประถมศึกษา โดยสาขาวิชาประถมศึกษา 7. การแข่งขัน Spelling Bee โดยสาขาวิชาภาษาอังกฤษครุศาสตร์บัณฑิต และ 8. การแข่งขันหนูน้อยนักปั้น สวนสัตว์ในจินตนาการ โดยสาขาวิชาปฐมวัย สุดท้าย นิทรรศการ โครงการยกระดับโรงเรียนขนาดเล็ก ผลจากการดำเนินโครงการ ครูประจำการได้รับการ Reskill Upskill and New Skill ในด้านต่างๆ ครูประจำการและศิษย์เก่าสามารถนำความรู้ ความเข้าใจไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาตนเองและพัฒนาผู้เรียน นักเรียนนักศึกษา ประชาชนทั่วไป สามารถนำความรู้ความเข้าใจไปใช้ประโยชน์แก่ตนเอง ความพึงพอใจของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ 3 ด้าน ด้านความรู้ ความเข้าใจ และการนำไปใช้